ถ้าโดนวิญญาณเข้าหรืออะไรแฝงเนี่ยพลังงานของตัวร่างเนี่ยจะหมดลงถ้าไม่ปล่อยเนี่ยอาจจะช็อกอาจจะขาดใจตายได้ ผู้หญิงขายบริการถูกฆ่าตายที่ห้องนั้นสิ่งที่ทำให้ผมกระโดดพุ่งขึ้นไปคือเสียงร้องครับเอาขาโทษนะครับไก่แล้วก็กอด เอ้าไอ้นี่เองกอดด้วยกายด้วย
เสียงเป็นไงเปรต
เสียงแบบโหยหวนชวนขนลุกแล้วแบบแสบแก้วหูมาก
ที่ศาลพระภูมิอะนะ
ศาลพระภูมิเก่าๆครับ
ศาลพระภูมิเก่า
แต่ไม่มีเจ้าที่เลยมีแต่ผีเขาล็อกแขนล็อกขา ไม่ไปโอ้ไม่ไป นี่มันหนังผีเกินไปแล้วมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทำและไม่ใช่ต่างดาวทำ
ตายอะ
พญาครุฑปั๊มตัดชิดรุ่นแรกพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนพญาครุฑรุ่นนี้ปลุกเสก30 วาระนะครับโดยหลวงพ่อพัดและพระเกจิคณาจารย์กว่า108 รูปทั่วประเทศโดยเนื้อที่ได้ชมในภาพนี้คือเนื้อชนวนมีดหมอหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพซึ่งมีความพิเศษนั่นก็คือการนำผงตะไบมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาหลอมผสมเข้าเป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์ในการจัดสร้างเนื้อนี้โดยเฉพาะจึงเรียกขานกันว่าเนื้อชนวนมีดหมอหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะครับและนอกจากนี้ในขณะประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกได้นำเนื้อนี้เข้าแช่น้ำมนต์ในพิธีมหาพุทธาภิเษกซึ่งเป็นเนื้อเดียวที่ได้ประกอบพิธีปลุกเสกโดยการแช่น้ำมนต์ซึ่งเชื่อกันว่าหากนำวัตถุมงคลแช่น้ำมนต์ในการปลุกเสกจะบังเกิดพุทธคุณเข้มขลังทั้งเมตตามหานิยมและล้างอาถรรพ์คุณไสยทั้งปวงครับโดยได้หลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัดหลานของหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอกบรรจุพุทธาคมลงในน้ำพระพุทธมนต์และได้นำพญาครุฑทุกองค์มาปิดทองคำแท้แบบโบราณเพื่อให้องค์พญาครุฑเกิดความสวยงามล้ำค่าและเป็นเมตตามหานิยมเสริมอำนาจบารมีและการงานมั่นคง หากท่านผู้ชมสนใจบูชาได้ที่ Line @s1587 หรือที่คงกระพันสโตร์ครับ
จริงๆอ่ะนอกจากเรื่องของ UFO
ครับ
นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะซึ่งนับว่าเป็นเรื่องลึกลับ
ครับ
นะที่ทอฟฟี่ให้ความสนใจ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของวิญญาณ
ครับ
หรือว่าผีนี่แหละ
โลกหลังความตายเรื่องวิญญาณเรื่องลี้ลับพวกนี้
คุณเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหม
เชื่อไหมถาม แยกเป็น step เชื่อเคยเจอแต่ไม่เคยเห็น
ครับ
ตาเนื้อว่าอันนี้คือวิญญาณนะผีนะแบบในหนังที่ออกมาเป็นหน้าเละหรือเป็นอะไรไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
แต่พลังงานพวกนี้ที่มาในรูปแบบของกลิ่นมาในรูปแบบของทำสิ่งของให้เคลื่อนไหวได้มาในรูปแบบของ เสียงเนี่ยพวกนี้จะเคยเจอ
ครับ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยมีประสบการณ์ยังไงบ้าง
กลิ่น เสียง ตอนก่อนผมยังไม่รู้จักอาจารย์โอเล่เนาะ
ครับ
ผมทำรายการกับภาคกุ้งเนี่ยเป็นพิธีกรคู่กันเมื่อสมัยนู้นนานมากก่อนเป็น3.50
ครับ
บาท
ครับ
ผมไปถ่ายรายการที่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่แถว นครนายก
ครับ
ก่อนถึงนครนายก
ครับ
คือเอานักศึกษามานั่งดูแล้วผมกับภาคกุ้งเป็นพิธีกรจนดึกแล้ว
เออ
ดึกจน แบบนักศึกษาก็เริ่มง่วงเริ่มอะไรกันหมดแล้ว อยู่ๆผีเข้านักศึกษา
เอ้า
ผมไม่ได้ถ่ายรายการผีนะผมถ่ายรายการ
เออ
entertain แบบฮารูฟึบตกหลุมอ่ะ
เออ เออ
ใครอะไรแล้วว่าตกหลุมอ่ะ
เออ
ซึ่งต้องใช้นักศึกษาเยอะมากอยู่ๆพอมันดึกปุ๊บเนี่ยเด็กผู้หญิงที่นั่งดูรายการเราอยู่นะที่เป็น เสียงกรี๊ดอ่ะ
เออเออเออ
นอนตาแข็งชักผีเข้าผีเข้า
เออ
เราก็ถามว่าเฮ้ยแล้วตรงนี้มันมีผีเหรอใช่พี่คือเด็กก็เล่าว่าตรงเนี้ยคือมีนักศึกษาเคยเสียชีวิตหัวใจล้มเหลวหรือช็อกอะที่ตรงห้องนี้มันเหมือนเป็นห้องเกี่ยวกับการกีฬาสักอย่างอะ
ครับครับ
ก็เขาว่าตรงนี้เฮี้ยนมากแล้วก็ยังไม่ไปไหนน้องคนนี้ไม่ไปไหน
ครับ ครับ
เข้าปุ๊บผมไม่รู้ทำไงไม่รู้จักใครอะ
เออ
พี่หน่องโทรหาพี่หน่องทำไงดีวะพี่
เออ
น้องผีเข้าแล้วมันไม่มีอาจารย์ไม่มีอะไรอยู่คือ
เออ เออเออ
ไม่มีใครช่วยได้อะคือไม่มีใครมีความรู้เรื่องนี้เลยพี่หน่องช่วยหน่อยพี่หน่องบอกเปิดโฟนพี่เปิดโฟนเปิดโฟนแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปวางเขาล็อกแขนล็อกขา
เออ ครับครับ
ไม่ไปโอ้ไม่ไปอย่างเงี้ย
โอ้โห
ผมขนลุกผมก็
เออ
โทษนะโทษนะครับเอาโทรศัพท์ไปวาง
อืม
พี่หน่องสวดอะไรไม่รู้จุ๊บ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  พี่เหมือนในหนังอ่ะ
เออ
กรี๊ดขึ้นมาอีกพอได้ยินโทรศัพท์เสียงพูดมาอ้าวปล่อยน้องเขาปล่อยทำไมจะเข้ามาทำไมปล่อยปล่อย เนี่ยพากุ้งอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
เออ เออ
อยู่ๆก็
หาย
หาย
เอ้า
พี่หน่องมึงเป็นใครวะเนี่ย
เออ
ผมจะแค่ถามวิธีเฉยๆ
เออ
เฮ้ยนี่คือเปิดโลกอีก
เออ
เอาสวดทางโทรศัพท์ไล่ผีได้พี่
เออ เออ
งงมาก
เออ
คือนั่นแหละมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่มึงไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เนี่ย
เออ เออ
มันรู้ขึ้นทีละอย่างทีละอย่างอย่างนี้ก็ได้เหรออะไรเงี้ยครับ
เออ เออแล้วทอฟฟี่ได้คุยกับน้องผู้หญิงคนนั้นไหมเฮ้ยน้องเป็นไรเปล่ารู้ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้หรือไง
คือน้องไม่มีแรงเลยพี่น้องบอกรู้ตัวแต่คุมตัวเองไม่ได้
อืม
แล้วก็คือพวกเนี้ยมารู้ตอนหลังนะว่าถ้าโดนวิญญาณเข้าหรือ
ครับ เออ
อะไรแฝงเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆพลังงานของตัวร่างเนี่ยจะหมดลง
อืม
จะแผ่ว
ครับ
ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยอาจจะช็อกอาจจะขาดใจตายได้ครับก็คือเขาเหมือนโดนดูดพลังอ่ะ
ครับ ครับ เออ
น่าจะมาขอส่วนบุญหรือมาขอสำแดงให้รู้ว่ายังอยู่นะช่วยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อะไรประมาณนั้น อืมอืม
แต่ไม่พูดเป็นคำพูด
ครับ
มาร้องไห้มากรี๊ดอย่างเดียว
ก็เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณ
ครับ
ที่เคยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะฮะจากการสอบถามเรื่องราวในอดีตของสถานที่แห่งนั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยผมไปต่างจังหวัดบ่อยเนาะแล้วก็จะเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยค่อนข้างบ่อยมีอีกงานหนึ่งไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ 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 อืม ครับ
เราไปถึงหัวค่ำเนี่ยเรา sound check เสร็จประมาณทุ่มกว่า
ครับ ครับ
เราก็ขึ้นมานอนสักนิดนึงว่าเดี๋ยวเล่นประมาณ5 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวตื่นสัก4
ครับ
ทุ่มแล้วค่อยไปงีบทั้งงีบหนึ่งแล้วกัน ทุกห้องเนี่ย 4-5 ห้องของวงเราเนี่ยห้ามใครปิดห้องเด็ดขาด
เพราะว่า
เปิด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 เพราะว่ามีอะไรจะได้ถึงกันง่ายๆเพลงจะทำเพลงหรือจะนัดสคริปต์นะอะไรเงี้ยเดินไปมาหาสู่เดินเข้าเดินออกเล่นกันอะไรเงี้ย ก็เปิดไว้ทุ่มหนึ่งก็ มาละ สักแป๊บหนึ่งเหมือนเดินจากฝั่งเนี้ยฝั่งนี้เป็นหัวเตียงนะมีโทรศัพท์ของโรงแรมวางอยู่ก็ มาฝั่งนี้เฮ้ยใครวะ เรายังในใจเรายังนึกว่าคนในวงแหละเดินมาเอาของเดินมาเพราะห้องเราไม่ได้ปิด
ครับ
เราก็นึกว่าใครสมาชิกสักคนเดินไปเดินมา สักแป๊บนึงเดินเข้ามาใกล้ๆมาเดินย้อนกลับมาที่หัวเตียงอีกรอบหนึ่ง เราก็ เอ๊ะมีความรู้สึกแต่หลับตาอยู่นะมีความรู้สึกว่าเหมือนก้มมามอง ว่าหลับจริงหรือเปล่าเอ๊ะบ๊อบบี้มันจะเช็คว่าหลับจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยพอ ผมลืมตา ฟืดมันมีอะไรมากระแทกหน้าผมถ้าความรู้สึกเหมือนกำมังใบใหญ่อะกำมังแบบ ป้งใส่หน้าผมแล้วดังป้งแล้วบอกอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยผมก็ลืมตาขึ้นมามันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังจะโดดใส่ผมผมก็ม้วนฟึบออกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วิ่งถือหมอนถือผ้าห่มถืออะไรเอาไปหมดเลยไปเข้าห้องบ๊อบบี้บ๊อบบี้ก็นั่งทำเพลงอยู่เหมือนเดิมเลยใส่หูฟังอยู่ตึ้ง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 บ๊อบบี้บ๊อบบี้อุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วก็นอนห้องมันแต่ง่วงมากก็นอนบ๊อบบี้อยู่กูได้จะไปไหนนะนอนนอนเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปึ้ง ลงมานั่งกินข้าวต้มเจ้าของร้านเขาเลี้ยงข้าวต้ม ก็มีนักดนตรีที่รู้จักกันอะที่เล่นอยู่ในพื้นที่อะมาหาแล้วก็ถามว่าอ้าวเป็นไงสบายดีไหมพี่นอนไหนคืนนี้อะไรเงี้ยก็เนี่ยนอนข้างบนนี่แหละ ชั้นไหนพี่ ชั้น7ชิบหายแล้ว
เอ้า
เขาให้พี่นอนชั้น7เหรอพี่ชั้น7คือปิดไม่มีใครนอน
เอ้า
เขาบอกว่าเอาไว้ให้ ศิลปินเท่านั้น ชั้น6ลงมาจนถึงชั้น1เนี่ยแขกทั่วไป
ครับ
ชั้น7เนี่ยคือเขาให้เหตุผลว่าเขามีคอนเสิร์ตลงประจำเขาจะเอาชั้นนี้ซึ่งมันมีจำนวนห้องเนี่ยเพียงพอต่อคอนเสิร์ตหนึ่งถ้าบางวงขอ10ห้องเนี่ยมันก็มี10 ห้องแต่วงผมใช้แค่ประมาณ6ห้อง
เออ ครับ ครับ
ก็อยู่แค่นั้นแหละทั้งชั้นมีแค่นักดนตรีแต่ถ้าไม่มีคอนเสิร์ตชั้นนี้จะถูกปิดตาย
โอ้เหรอ
และไอ้นักดนตรีที่อยู่ชั้น8เนี่ยไอ้นักดนตรีประจำนอนชั้น8มันเจอประจำคือ กดชั้น8แต่ลิฟต์เปิดจอดชั้น7แล้วเปิดประตู แล้วมีคนเดินผ่าน อย่างเงี้ยแล้วมัน
<laughs> แล้วก็ไม่มีคนพักด้วยนะ
อย่างเงี้ย แล้วไอ้นั่นมันถามว่าพักที่ไหนบอกอ๋อพักชั้น7เฮียแล้วพี่ชิบหายแล้วทำไมอ่ะไม่ต้องทำไมล่ะกูโดนไปแล้วอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็รีบเล่าเรื่องนี้ให้นักดนตรีพื้นที่ฟัง
เออเออ เออ เออ
บอกพี่นอนห้องไหนบอกพี่นอนห้องสุดทางเดินติดบันไดหนีไฟ
ครับ
ฝั่งซ้ายมือโอ้โหมันบอกโอ้โห
ครับ ทำไม
มีผู้หญิง ขายบริการ มาถูกฆ่าตายที่ห้องนั้น
ไอ้ยา
โดนเหมือนกับโดนชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติที่เป็นเพื่อนบ้าน
ครับ ฆ่า
ฆ่า
เสียชีวิต
เสียชีวิตห้องนั้น
โอ้โห
แล้วก็
แหมแล้วก็น่ารักนะปิดไว้ให้ศิลปินอย่างเดียวเลย
ครับ
<laughs> ทั้งชั้น นะ
ล่าสุดผมนอนที่โรงแรมที่อุทัยธานีอันนี้ล่าสุดเลยเป็นรีสอร์ทแบบ
ครับ
modern นะครับคือเปิดออกไปข้างหลังห้องเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเป็นทะเลสาบ
ครับ
แล้วก็ข้างข้างห้องแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีปูนกั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะปลูกต้นไม้
ครับ
ก็คือไม่มีใครเข้ามาทางนี้ได้แน่นอนเพราะว่า
ครับครับ
ถ้าก้าวออกไปหลุดต้นไม้เนี่ยก็เป็น ลงน้ำ <laughs> ปีนไปห้องข้างก็ไม่ได้ผมก็ประมาณตีหนึ่งผมก็หลับกับไอ้น้องที่เป็นคนขับรถผมเนี่ย
ครับ
น้องหลับอยู่ปลายเท้าผม ผมก็ ผมสะดุ้งตื่นแล้วขนลุกเลยรู้ทันทีเลยดึงประตูผมเปิดประตู ด้วยประตูล็อกก่อน ผมก็ตื่นขึ้นมาไอ้นี่หลับปุ้ย ประตูห้องน้ำยังแอดอาดแอดอาดหาเฮ้ยกู ไฟลุกขึ้นดิไปดูข้างนอกดิไปดูข้างนอก ไอ้นี่ก็ทำไมพี่ประตูเปิดเอง ไอ้นี่ก็เดินย่องๆไปมองมอง ไม่มีใครพี่ลมก็ไม่มี
ปิดไม่แน่นเปล่า
โอ้โหพี่ประตูนี่นะ
<laughs>
ลมอย่าไปพูดถึงเลยลมเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ประตูหลุดออกแบบโดนกระชากเพราะว่าความรู้สึกอะ แม้หลับตาเสียงเนี้ยคือเสียงการกระชากประตูให้มันเปิดออกด้วยแรงอันมหาศาล
เออ
อันนี้ต้องคือเสียงถ้าเสียงลมเราหลับตาก็รู้ว่าลมพัดฝ่าฟูฝ่าปุ้งปังหรืออะไรแต่วันนั้นลมสงบไม่มีลมครับกระชากออกไปจนเปิดอ้าวไปคือประตูเนี่ยมันเป็นประตูบานไม้ที่ใหญ่มากแล้วน้ำหนักมันเยอะประตูมันตก
ครับ เออ
เวลาจะเอาเข้ามาลงกรเนี่ยมันต้องยกนิดนึง
ต้องยกนิดนึง
เข้ามาเพื่อที่จะมันก็จะเอื้อดเข้ามา
เออ
ลงล็อกฟึบเอากรใส่ไปปึ้ง
โอ้โหแน่นเกิน
มันหลุดทั้งกรเลยพี่
เออเหรอ
ปึ้งออกไปเลยแล้วประตูสูงประมาณ2 เมตรกว่า
เฮ้ย
ประตูที่ทำขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรที่จะ ปีนแล้วก็มาเปิดประตูกระชากออกมาอย่างนี้ได้
ครับ
มันรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทำ
ครับ
และไม่ใช่ต่างดาวทำ <laughs> นี่น่าจะเป็นวิญญาณที่มาขอส่วนบุญเพราะว่าผมกำลังจะไปทำบุญใหญ่
เฮ้ยเออ
คือเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะ
ครับ
มีการบวชสามเณรี59 รูป
ครับ
ที่อุทัยธานีก็คือเป็นการบวชหมู่ที่เยอะมาก
ครับ
ผมเชื่อว่าวันนั้นเขาน่าจะเพราะคืนวันนั้นเป็นคืนวันโกน
ครับ
คือวันโกนแล้วอีกวันนึงเป็นวันพระเขาจะบวชกัน
ครับ
ไปกับอาจารย์โอเล่นี่นะครับอันนี้
อันนั้นคือล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุด
แล้วก็ ย้อนกลับไปถ้าเรื่องวิญญาณที่เจอกับตัวเองเนี่ยก็จะเป็นน้องคนหนึ่งที่เคยสนิทกันมากๆแล้วก็ประสบอุบัติเหตุรถชนรถท้ายรถ10 ล้อเสียชีวิต
ครับ
เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นผมทำ3.50
ครับ
บาทใหม่ๆ
ครับ
เขาจะชอบมาฟังเพลง cover
ฮะ
จะสนิทกันไปมาหาสู่กันอะไรเงี้ยเขาน่าจะอยู่กับพวกแก๊งเราเยอะไปหน่อยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนแบบกิ๊กๆกัน
ฮะ ครับ เออ
เป็นแฟนกัน
ครับ
นะครับก็ตายแล้วก็มาในช่วง3 วัน 7 วัน
ครับ
มาแบบถี่
คือแกมีอุบัติเหตุอะไรนะฮะเสียชีวิต
ๆชนขับรถชนท้ายรถ10 ล้อ
โอ้โห
คาที่ครับ
เออ
ครับก็คือ
แล้วก็ 3 วัน 7 วัน
มาทุกที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันไปหาทุกคนที่เราสนิทกันในวงผม
ฮะ
ถึงขั้น ผมเคยมีบ้านอยู่บางแสนซื้อเอาไว้แล้วก็พอเข้ามาอยู่ Workpoint เนี่ยผมต้องมาเช่า อพาร์ตเมนต์อยู่หน้าออฟฟิศ
ครับ
เพื่อที่จะให้เดินทางทำงานถ่ายรายการสะดวกบ้านที่บางแสนก็จะจ้างเด็ก
ครับ
รดน้ำต้นไม้
ครับ
ทุกวัน
ครับ
ทำสวนเอาไว้ เข้าไปรดน้ำต้นไม้ หันไปในบ้านประตูบ้านเป็นกระจกยืนอยู่ในบ้านผมเนี้ยน้ำมองมันตาแดง มันทิ้งน้ำ ขับรถมอไซค์แล้วก็โทรหาผมบอกว่าพี่ น้องมาหาน้องอยู่ในบ้านพี่น้องอยู่ในบ้านเอาแล้วมึงบอกงี้แล้วกูจะกล้ากลับบ้านไหมเนี่ยน้องอยู่ในบ้านแล้วยังไงมึงโทรมาบอกเพื่ออะไรให้ใครไปปิดน้ำผมไม่ได้ปิดน้ำประตูด้วยผมก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ลาออกเลย
เอ้า โอ้โห
ไม่มาทำอีกเลย
อืมอืม
แต่ที่เจอกับตัวก็คือผมนอนอยู่อพาร์ตเมนต์หน้าเวิร์กพอยต์เนี่ยจะไม่ได้นอนเตียง
ครับ ครับ
จะเอาเบาะวางกับพื้นเบาะผมเป็น5 ฟุต
ครับ
เบาะน้องอีกคนนึงเป็น3 ฟุต
ครับ
นอนห้องเดียวกัน2 คน อีกห้องนึงผมเปิดให้บ๊อบบี้
ครับ
นั่งทำเพลงนั่งอะไรจะเป็นเอาไว้ center กัน2 ห้องประตูชนกันนี้
ครับ ครับ
อย่าปิดประตูผมก็ไม่ปิดเอารองเท้าเหน็บเอาไว้เพราะว่าตอนนั้น3 วัน 7 วัน
ครับ
ผมก็เคลิ้มหลับประมาณทุ่มนิดๆไอ้น้องคนนี้นั่งดูทีวีอยู่
ครับ
ทีวีก็เปิดเสียงอยู่ผมก็นอน สักแป๊บมันมีความรู้สึกว่า มีคนมานั่งข้างๆผมตรงนี้ตึง นั่งก่อนนะ
อ่า
นั่งตรงหัวเข่านะพี่นึกภาพตามนะนั่งฟึบยวบละตรงหัวเข่ายวบละแค่นั่ง
เออเออ เออ เออ
แล้วก็คิดในใจว่ามึงมานั่งทำไมที่นอนมึงก็มี
เออ
คิดว่าไอ้นี่
เออเออ
มานั่งข้างผม
เออ
สักแป๊บทิ้งตัวลงนอนถึงอ้าวนอนด้วยนอนไม่ทำนา เอ้ยนอนด้วยเว้ยทำไมไม่นอนที่นอนมึงวะแต่ก็ง่วงอ่ะไม่ลืมตามอง
เออ ครับครับครับ
ก่ายเอาขาโทษนะครับก่ายแล้วก็กอด
เออ
เอ้าไอ้นี่เองกอดด้วยก่ายด้วย
เออเออ
มึงนี่นะ สิ่งที่ทำให้ผมกระโดดพุ่งขึ้นไปคือเสียงร้องครับ ข้างหูเลย เป็นผู้หญิง ผมก็แบบพรวดขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปหาบ๊อบบี้อีเนี่ยขนยังลุกไปเลย
เออ
บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ น้องมาหากู
เออ
บ๊อบบี้ก็อะไรพี่กำลังนั่งทำเพลงอยู่อะไรวะ
เออ
คืนนี้โหดจัด
เออโห
อันนี้โหดจัด
คิดถึงเรามาก
ใช่
เออ
แล้วก็คนที่เจอก็จะเจอแบบนี้ครับ
เออ
ผมอยู่พัทยา
ครับ
ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตกันก็อยู่กับไอ้น้องคนนี้แหละ
ครับ
ไอ้
เออ
นักร้องเก่าในวง
เออเออ
นั่งกันเล่นกันอยู่
เออ
บ๊อบบี้คนหนึ่งนั่งเล่นกีตาร์กันอยู่จึงจังจึงจังสามคนเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วอยู่ในโรงแรม
เออ ครับ
ห้องเตียงคู่นั่งเล่นกีตาร์ตอนนั้นยังไฟแรงเฮ้ยจะ cover เพลงอะไรดีว่ามานั่งเล่น cover เพลงกันนะ โทรศัพท์จากบางแสนโทรเข้ามาหาเฮ้ย น้องอะวิญญาณไปเข้าร่างคนอยู่ตรงแหลมแท่น คือแล้วบอกว่าเป็นน้องเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า น้องมันสนิทกันหลายกลุ่ม
ครับ
โทรมาฟ้องเหมือนกับว่าเฮ้ย
ครับ
เนี่ยทำไงดี
อืม
น้องเข้าร่างเนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่ชายหาดอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีอาการผีเข้าแล้วรู้เลยว่าเป็นใคร
ครับ
ไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยเปิดโฟน ใช้วิธีเดียวกันเลยเปิดโฟน มันก็พูดเลย ไปแกล้งเขาทำไม อย่าไปทำกับเขา มานี่ถ้าจะมาหาเนี่ยมานี่มา
เออ
หาพี่นี่
เอ้า
เราก็มองไอ้เหี้ย แป๊บเดียวพี่ไฟที่เป็น dimmer หรี่นั่งกัน3คนนะหรี่ฟื้นดับปึ้มกรอบรูปหล่นกรอบรูปหัวเตียงอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งที่เนี่ยหล่นปึ้งมาข้างหนึ่งอะ
โอ้โห
แล้วก็ห้องน้ำแม่งเปิดน้ำวู ในห้องน้ำโอ้ยเหี้ย
โอ้โหตาย
นี่มันหนังผีเกินไปแล้วมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออเออเออ เออ
พลังงานอะ
เออ
คือ step ไฟดับฟึบ
ครับ คือ
ปึ้ง
ปึ้งรูปหล่น
ร่วง แล้วก็ปึ้งในห้องน้ำเปิดวูตอนเนี้ย
เออ
รู้แล้วอยู่ในห้องน้ำ
เออ
โอ้โหตอนเนี้ยผมกระโดดออกไปอยู่นอกห้องกัน3คนอยู่หน้าระเบียง
เออ
แล้วเอาไงดีมันอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำเพราะน้ำเปิดเสียงไปสิ้นอยู่ในห้องน้ำแล้วจะเอาไงอะ
เออ
แล้วมึงเรียกมามึงรับผิดชอบดิ เอาไงไปคุยกันมาเลยมึงไปปิดน้ำแล้วมึงแล้วใครจะนอนห้องเนี้ย
เออ เออ
สรุปแล้วไปนอนอีกห้องหนึ่งกองกัน3คน แล้วก็บอกไป ครับอย่ามากวนเลยจะนอนทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ก็ไปปิดน้ำแล้วก็เงียบไป
ครับ
โอ้โหโหดอันนี้พี่แบบแต่ไม่เห็นนะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะไม่เห็นแต่เขาสามารถทำอะไรแบบนี้ได้
เออ ครับครับ โอ้โหนะฮะก็เรียกว่าถ้าเจอกับตัวก็หลอนอ่ะ
ใช่ครับก็
แต่ละครั้งที่เจอนี่เจอแบบ
ใช่ครับ
เน้นๆเลยอะเต็มเต็มเลย
เราเลยรู้ว่า
อันนี้ก็ไม่ต้องคิดเหมือนกันว่ามีอยู่จริงหรือไม่นะ
มีครับพลังงานพวกนี้
สำหรับทอฟฟี่นี่มีแน่
ครับรายการที่ผมทำอยู่ตอนนี้มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ว่า
ๆครับ
เราทำบุญกัน
ครับ
ให้คนรู้กฎแห่งกรรมกลัวบาปกรรมบาปบุญคุณโทษเป็นยังไง
อืมอืมดีมากดีมาก
สอนกฎแห่งกรรมแล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนาคือการสร้างทุกอย่างที่เป็นถาวรวัตถุในวัด
ครับ อืม ครับ
ศาลา โบสถ์
โอ้ดีจังเลย
เมรุกุฏิอะไรเงี้ยเราสร้างมาทั่วประเทศแล้ว
ครับ
สำเร็จไปหลายโบสถ์หลายหลังแล้วนะครับห้องน้ำเมรุเนี่ยเสร็จไปเยอะ
ครับ
แล้วก็ภพภูมิที่เป็น พวกเนี้ยถ้าเขายังอยู่อย่างวนเวียนเนี่ยอาจารย์โอเล่เนี่ยที่เป็นพิธีกร3 คนผมพี่ส้มเช้งอาจารย์โอเล่เขาเห็นเราก็จะไป
ครับ ครับ ครับ
ช่วยกันเหมือนกับว่าบุญที่เราทำเนี่ยส่งให้เขาให้เขาได้เปลี่ยนภพภูมิให้ภพภูมิดีขึ้นให้รับบุญมั่งอะไรเงี้ย
ครับ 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 โอ้ดีจัง
ครับแค่นั้น
ดีเนอะ
เราจะไม่ไปล่าท้าผีเราจะไม่ไปท้าทาย
ถูกทางแล้วนะครับมาก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าแน่นอนว่าประสบการณ์ที่ได้ไปพบเจอกับวิญญาณอะไรต่างๆก็มาแชร์กัน
ครับ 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 ก็เนี่ยประมาณนี้ครับจะเจอแต่จะไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่เห็น
ครับ โอ้โห ไม่แต่เจอโหดมากนะโอ้โห
ครับ เปรตพี่ได้ยินเสียงเปรต
เอ้าที่ไหนอีกอะ
ชัยภูมิ แสบแก้วหูมาก
ที่ชัยภูมิตรงไหนฮะ
วัดเขาย่าจอม
โอ้โห
เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ในป่า
ครับ
แล้วก็คือคนของวัดน่ะอาจจะเป็น มัคคทายกหรืออะไรที่อย่างชอบไปเก็บศาลเก่าๆมาตั้ง
ครับ
ก็คือทางเข้าสำนักสงฆ์เนี่ยศาลตั้งเรียงเลยศาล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 คือเขาทิ้งตรงไหนอะ
ไปเก็บ
ข้างทางไปเก็บขึ้นซาเล้งมาเอามาตั้งไว้ที่วัด แล้วก็คือตั้งแต่เข้าไปในอาจารย์บอกโอ้โหพี่มีทุกศาลเลยอะคือมันเหมือนเป็นที่อยู่ที่สิงสถิตอะ
ศาลพระภูมิอะนะ
ศาลภูมิเก่าๆครับ
ศาลพระภูมิเก่าอะ
แต่ไม่มีเจ้าที่เลยมีแต่ผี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 เข้าไปโอ้โหเริ่มเย็นแล้วเว้ยเริ่มเยือกเย็น
ครับ
ก็ไปคุยเพราะว่าที่นี่เขาจะทำเหมือนหอฉัน
ครับ
ให้คนที่มาปฏิบัติธรรมได้มีที่ไว้เอาไว้ทานข้าวที่อะไรเงี้ย
ครับครับ
นะเป็นวัดแบบบ้านนอกอ่ะเราก็ไปเพื่อจะไปบอกบุญ
ครับ
ตอนนี้พระอาจารย์เขาก็เลยพาตะเวน ตอนกลางคืนแล้วในป่า
ครับ
ซึ่งป่าเนี่ยเป็นที่สัปปายะแล้วคือหมายความว่าวิเวกมากๆถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ลงมาละ
ครับ
คือมันเป็นศาลาตั้งแต่ยุคหลวงพ่อองค์เก่าที่เคยสร้างวัดน่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เขามรณภาพไปแล้ว
ครับ
ก็รุ่นใหม่ๆไม่มีใครลงไปแล้ว
ครับ
มันเป็นป่า เดินเข้าไปฟืบ มองหน้ากับอาจารย์นะเสียงแบบวี
โอ้ย
อาจารย์โอเล่เนี่ยบอกก่อนแล้วว่าที่นี่มีเปรต พระอาจารย์ก็บอก โยมรู้ได้ไงบอกผมสัมผัสได้ว่าที่นี่มีเปรต
ครับ
พระอาจารย์ก็บอกว่าอยู่ในป่า แต่เขาไม่ยุ่งนะเขาก็มาเหมือนกับว่ามาอนุโมทนาบุญ
ครับ
กับพวกที่มาปฏิบัติธรรม
ครับ
รอฟังเสียงสวดมนต์รออะไรเงี้ยแค่เขาทำได้แค่นั้นแต่อยู่ในป่าเขาไม่มายุ่ง
ครับครับ เสียงเป็นไงเปรต
เสียงแบบโหยหวนชวนขนลุกแล้วแบบเหมือนกันพี่มันจะบอกในจิตว่าไม่ใช่จิ้งหรีดไม่ใช่สัตว์บนโลกใบนี้ที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เราอายุเยอะแล้วเราเคยได้ยินเราแยกออกแล้วว่าอันนี้คือเสียงสัตว์เสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นเสียงนู่นนี่นั่นเสียงความมืดในป่าเนี่ยเราจะรู้ว่าอันนี้คือคนหรือสัตว์หรืออะไร
ครับ ครับ
ไอเนี่ยโผล่มาโดยที่แบบว่าทีมงานเดินลงไปฟื้บวี คือมองหน้ากันเองเลยว่าใช่ใช่ไหมอาจารย์บอกใช่ครับ แล้วทุกคนก็พี่ส้มได้ยินไหมได้ยินครับตากล้องเริ่มกระจุกมาอยู่รวมกันแล้วเริ่มจะไม่ถ่ายแล้วโฟกัสเริ่มไม่ได้แล้ว แล้วก็คือ เข้า wireless เลยเสียงเข้า
โอ้
wireless ก็คือ
วี
เอามาขั้นตอนการตัดต่อเขาก็เอามาคัดเสียงฮะแล้วก็
ครับ
ให้ได้ยินเลย
เร่งให้ดังขึ้น
เร่งให้ดังขึ้น มันแบบเข้าไปเยือกเย็นเข้าไปในจิตเข้าไปในความรู้สึกเราว่า
เออ เออ
ไม่ใช่สัตว์
เออ
นี่คือเปรตแน่นอน
เออเออ แล้วเจ้าอาวาสที่นั่นก็รู้ด้วย
เขาก็อยู่ด้วยกันเขาเดินลงพาลงมาเขาก็มองอย่างเงี้ย
ใช่โยม
แต่เขาไม่ได้ร้องบ่อยนะโยม เขาก็อาตมาเคยได้ยินอย่างนี้แหละแต่คือนานๆครั้งไม่ได้บ่อยแสดงว่าพวกวันนี้พวกโยมจะมาทำบุญเขาคงจะมาขอแหละมาขอส่วนบุญแหละเขาจะมาบอกบุญให้คนทำบุญอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ เออ
อาจารย์ก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวอุทิศส่วนบุญให้นะ
เออ
รู้แล้วรู้แล้วบอกมีภพภูมิเนี้ยอะไรเงี้ย
ครับ อืมโอ้โห
เจอกันเรื่องพวกนี้บ่อยครับบ่อยถ่ายรายการ
ครับ เวลาไปทำรายการนะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆเราไปทำบุญเนี่ยในทางพุทธเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วสัมภเวสีหรือว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เขาเร่ร่อน
ครับครับ ครับ
นะหรือว่าเปรตที่เขากระจัดกระจายอยู่เนี่ยหรืออยู่ตามวัดต่างๆเนี่ยเขาจะมาขอส่วนบุญแหละ
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเราก็มาทำบุญทำทานให้เขาอยากให้ทอฟฟี่นะฮะช่วงท้ายนี้ฝากนิดนึงในเรื่องราวของ
ครับ
UFO ในเรื่องราวของภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือฝากรายการที่เราทำอยู่
ครับ
นะครับ
ก็ฝากรายการก่อนเนาะรายการ The Ghost Secret ครับก็คือพิมพ์คำว่า
ครับ
The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ
ครับ
ใน YouTube ก็จะเจอกด
ครับ
Subscribe หน่อยแล้วกันเพราะว่า
ครับ
รายการนี้นอกจากจะสร้างวัดเรายังสร้างจิตสำนึกเราสร้างคนด้วย
ครับ ครับ
เราบวชพระเนี่ย100 รูปขึ้นไปเนี่ยประมาณ2ครั้งใหญ่แล้ว
ครับ โอ้ดีมาก
เราบวชสามเณรีเนี่ยวัดหนึ่ง59อีกวัดหนึ่ง40เท่ากับ99รูปไปแล้ว
อืม
เราสร้างโบสถ์เสร็จเราสร้างอะไรเสร็จไปเยอะแยะมากมายเราทำรายการเพื่อให้ทุกคนนึกอยู่เสมอว่ากฎแห่งกรรมมันมีอยู่จริง
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันยังมีอยู่จริง
ครับ
ให้ระลึกและก็เกรงกลัวในการกระทำบาปทำกรรมให้คนเข้าวัดปฏิบัติธรรมปฏิบัติตัวให้ดีมากขึ้น
ครับ โอ้ดีมาก
ครับผมแค่นั้นเองก็คือฝากรายการไว้
ครับ ครับ
ในส่วนของเรื่อง UFO ก็
ครับ
พี่พีทพูดไว้น่ารักมากผมขออนุญาตพูดอาจจะไม่ได้แบบเหมือนพี่พีทเป๊ะนะ
ครับ ครับ
อยากให้เปิดใจครับ
ครับ
อยากให้เปิดใจยุคนี้แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ เรายังปิดกั้นตัวเองเพื่อที่จะอยู่ในโลกใบเดิมๆเนี่ยมันหมดยุคแล้วครับมันมีอะไรที่ น่าค้นหาน่าตื่นเต้น
ครับ
อีกเยอะเปิดแค่เปิดใจ
เปิดใจให้กว้าง
ให้กว้างขึ้นยอมรับในสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ไม่เคยเห็นมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี
ครับ
ถ้าพูดตรงๆก็คือ UFO กับผี
ครับ
ผมเห็น UFO มากกว่าผีนะ
ครับ
ผมเจอ UFO มากกว่าผีผมเจอต่างดาวมากกว่าผีผี
ครับ
ไป40คนเห็นคนเดียว
ครับ
UFO ไป40คนเห็น40คน ครับผม
เอาละครับนั่นก็คือนะฮะทอฟฟี่ 3.50 บาทนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย
ครับยินดีครับพี่หนุ่มครับ
นะครับที่มาแชร์
ครับ
นะครับเรื่องราวนะฮะที่น่าสนใจให้กับหนุ่มคงกระพัน official นะฮะและถ้ามีโอกาสพาไปหน่อยนะ
ถ้าว่างครับเดี๋ยวพาออกนอกสถานที่มา
ครับผม
ไปดูท้องฟ้ากัน
ได้เลยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทอฟฟี่มาก
ครับ ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ